ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธะ ผู้ชนะ กิเลส ด้วยเหตุผล ขอบูชา พระธรรม ละตัวตน จิตหลุดพ้น อันเนื่องด้วย เจริญธรรม ขอบูชา องค์พระสงฆ์สาวก พระอริยะ ผู้ชนะ การเกิดแก่เจ็บตาย ทุกแห่งหน เกิดมานานแก่มานานเจ็บและตายเนิ่นนานทุกๆคน ก็หลุดพ้นได้ด้วยตามคำสอนพระพุทธองค์ สาธุ บัดนี้ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลาย จะได้มาฟังข้อคิดข้อธรรมกันสักเล็กน้อย จากจังหวัดไหนกันบ้างประเทศไหนกันบ้าง ก็ลองพิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ เพื่อจะได้อนุโมทนากับญาติธรรม ซึ่งอยู่ทั้งแดนใกล้และแดนไกล ช่วงนี้ ขอให้ได้วางกิจภาระหน้าที่ต่างๆลง เพื่อที่จะได้ฟังธรรม กันก่อนที่จะได้พักผ่อน ในเวลา ทุกเวลานาทีล้วนมีความหมายทั้งนั้น วันนี้เรื่องสั้นๆอาจจะยังติดใจ ไม่รู้หาย เรื่องบางเรื่องที่ไปเจอ บางคนก็ไม่ได้วางด้วยง่ายดาย ก็ยังเก็บเอามานอนคิดนอนฝัน กลายเป็นฝันร้าย เพราะเรื่องที่ยังไม่ได้วางลง วันนี้ตั้งแต่เช้ามาจนถึงบัดนี้ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ สิ่งที่ควรจะชนะก่อนเป็นเรื่องแรกกว่าเรื่องทั้งหลาย ก็เรื่องที่จะต้อง มีสติรู้ ใจกาย เห็นว่าสิ่งทั้งหลายยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลย วันนี้ก็ฝนตกเกือบทั้งวันเลยโยมที่จังหวัดตราดแล้วก็อาการอาตมาก็รู้สึกแปลกๆไปเลยวันนี้ นะรู้สึกเหมือนชื้นๆอยู่ข้างในปอด นะมันเหมือนกับ จะมีอาการไอแบบไอแบบรู้สึกรู้สึกเลยว่าข้างในเนี่ยมันจะ มันไม่แห้งมันเหมือนกับมันชื้นๆยังไงสักอย่างข้างใน <coughs> น่าจะเกิดจากความชื้นของอากาศเหมือนกันนะเมื่อเช้าก็ไปงานบวชนาคสองนาค นะที่วัดท่ากุ่ม แล้วก็ได้ อาตมาก็เป็นคู่สวดมา สิบกว่าปีแล้ว สิบหก สิบ สิบเจ็ด สิบแปดปี ก็เป็นคู่สวดก็จะต้องเปลี่ยนคู่สวดไปใน บางวัด ถ้าเราไป วัดที่ต่างๆออกไป ท่านก็จะมีคู่สวด นะเป็นพระที่สวด วัดนี้เราก็ต้องไปเจอรูปหนึ่งซึ่งอาจจะเสียงดัง อีกวัดหนึ่งอาจจะเสียงเบา อีกวัดหนึ่งอาจจะสวดช้าอีกวัดหนึ่งอาจจะสวดเร็ว และเมื่อเราไปสวดร่วมกันกับเขา นะสวดกันแค่สองรูป ซึ่งอักขระก็จะผิดเพี้ยนไม่ได้เลย นะการที่จะต้องไปเจอคู่สวดใหม่ นะเราก็อาตมาก็จะเน้นพยายามว่า นะเราตามเขาดีกว่า ที่จะให้เขาตามเรา โดยการเลือกที่จะไม่บอกว่าให้ท่านสวดเสียงดังหรือว่าเสียงเบาหรือสวดช้าหรือสวดเร็ว นะให้แต่ละวัดท่านก็สวดไปตามความถนัดของท่านไป พอท่านถนัดแบบไหนท่านก็สวดของท่านไปแล้วก็นะเราก็ปรับให้เข้ากับท่านให้ได้ ก็จะใช้เวลาสัก สองสาม นาทีแรกเนี่ยให้รู้ว่าเนี่ยรูปนี้จังหวะท่านเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พยายามสวดให้เข้ากัน นะโดยการที่ นะเราจะพยายามไม่ให้ใครปรับตามเรา แต่เราจะเน้นการปรับตามเขา นะ อันนี้ก็ได้ข้อคิดอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะโยมว่า เราใช้ชีวิตร่วมกันกับใครสุดท้ายจริงๆก็คงเป็นเพราะเรามั้ง ที่บางทีเป็นทุกข์ก็เพราะว่าอยากให้คนอื่นตามเรา และสุดท้ายคนอื่นๆเขาก็เป็นแบบคนอื่นๆที่เขาเป็น เขาก็ไม่ได้ตามใจเรา มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งกัน ซึ่งบางคนเขาก็เป็นในแบบของเขา เราก็เป็นในแบบของเรา ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าวันใดวันหนึ่ง มีคนมาบอกว่าเอออาจารย์ศักดา นะทำไมถึงพูดแบบนี้ กิริยาการพูดน้ำเสียงสีหน้าแววตา ทำไมพูดแบบนี้ นะทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมลักษณะการเดินเดินแบบนี้ นะก็คงจะต้องตอบไปว่า ก็ผมก็เป็นของผมแบบนี้ไง นะ ผมก็ผมผมก็เป็นของผมแบบนี้ไง ไม่แน่นะโยมแต่ละบ้านเนี่ยเวลาพออยู่กับคนเฒ่าคนแก่ อยู่กับเด็กกับผู้ใหญ่ในแต่ละบ้านก็ มันอาจจะจบด้วยคำบางคำที่บอกว่า ทำไมล่ะ คุณยังไม่ชินในความเป็นผมเหรอ คุณยังไม่ชินในความเป็นฉันเหรอ งั้นในความเคยชินการที่รู้จักกันแล้วก็ได้ ศึกษากันและสุดท้ายการหย่อนด้วยการให้เราเนี่ยอาจจะต้องตามเขา แต่ก็ต้องดูเหตุดูผลนะถ้าหากว่าเขานำเลวแล้วเราไปตามเลวอันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็จะต้องอยู่ในขอบเขต ถึงจะเดินตาม ถึงจะเดินตามเขาแต่เราก็ดูตามเหตุตามผลนะว่าเหตุผลของการเดินลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันจะพาไปสู่อบายภูมินะเราก็ไม่เดินตามเขา แต่เราก็เดินตามตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้เป็น นะอยู่ในกรอบขอบเขตของคำสอนพระพุทธเจ้าไป นะโยมบางคนเขาบอกว่า ที่บางคนใช้คำว่ายังไงนะ รู้จักแต่ไม่รู้ใจ รู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน แม้จะรู้จักกันมานานแต่อาจจะไม่รู้จักสันดานที่แท้จริง คำนี้อาตมาก็จดไว้เพื่อที่จะเอามาไตร่ตรองเอามาพิจารณาว่า รู้จักแต่ไม่รู้ใจ ก็จริงๆนะโยม ที่บางคนเรารู้จัก รู้จัก หน้าตารู้จักชื่อนามสกุลรู้จักวงตระกูล แต่เราก็ไม่รู้ใจ ไม่รู้ว่าใจเขาคิดยังไง เพราะว่าบางคนก็ปากอย่างใจอย่าง บางคนก็หน้าเนื้อแต่ใจเสือ บางคนก็ นะหน้าอย่างหนึ่งหลังอย่างหนึ่ง นะรู้หน้าไม่รู้ใจ รู้จักแต่ไม่รู้ใจ เราไม่สามารถที่จะรู้ใจของใครได้เลย ว่าเขากำลังคิดอย่างไร เพราะว่า แม้แต่เราเองคนอื่นก็อ่านใจเราไม่ออกเหมือนกัน นะบางทีก็รู้ได้เพียงแค่กิริยาภายนอกเท่านั้น ว่าตอนนี้ เรากำลังทำกิริยาแบบนี้ จริงอยู่อาจจะดูสวยงามงดงาม นะเรียบร้อยพูดเพราะ แต่ว่าอาจจะในใจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ บางทีรู้จักกันแต่ก็ไม่รู้ใจกัน การไม่รู้ใจ ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำใจไว้ก่อน ว่าคนบางคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา บางคน ก็อาจจะมีประโยชน์แอบแฝง อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจเขา จนบางทีเราก็ไม่สามารถจะเดาใจเขาได้เลย รู้จักแต่ไม่รู้ใจก็ต้องนำไปสู่การทำใจ ทำใจไว้ก่อนว่าคนที่เรากำลังจะรู้จักนี้ใจเขาเนี่ยเราไม่รู้ หน้าเนื้อใจเสือเราก็ไม่รู้หน้าอย่างหลังอย่างเราก็ไม่รู้ปากกับใจไม่ตรงกันเราก็ไม่ทราบ ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เขาจะมี เขาจะนำสิ่งใดมาถึงเราบ้าง เหมือนบางคน ที่ขับรถไปในตอนกลางคืน แล้วเมื่อเจอคนเดือดร้อนโบกมือเรียกอยู่ข้างทาง หลายคนก็เลือกที่จะไม่จอดรับ เพราะด้วยความรู้สึกที่ว่า ไม่รู้อะไรจะตามมาหลังจากที่รับเขาขึ้นรถมา ดังนั้น การที่เรา จะต้องคอยระมัดระวังตัว รู้จักได้ แล้วก็ต้องศึกษาจนรู้ใจ นะแต่เราจะไม่สามารถรู้ใจเขาได้หมดเลย รู้จักแต่ไม่รู้ใจรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน อันนี้ก็ยิ่งลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง รู้นิสัยกัน ว่านิสัยใจคอเขาเป็นแบบนั้นแต่ที่ลึกลงไปกว่านิสัยลงไปอีกก็คือสิ่งที่คุ้นเคยจนกลายเป็นพื้นของใจ อาจจะใช้คำว่าสันดานก็ได้ นะรู้จักแต่ไม่รู้ใจรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน รู้นิสัยเขาว่าเป็นคนชอบกินอาหารแบบนี้ ชอบเดินแบบนี้ชอบนั่งชอบนอนชอบฟังเพลงชอบดูหนัง ชอบพูดจากิริยาท่าทางเป็นแบบนี้ รู้นิสัย แต่ไม่รู้เลยว่าพื้นของใจลึกๆข้างในเป็นคนอย่างไร แต่ก็พอที่จะรู้ได้บ้าง ตามคำพูดคำจาตามกิริยาตามพฤติกรรมที่กระทำออกมานั้น ก็ไม่สามารถที่จะปกปิดได้ทั้งหมดว่า เขาเป็นคนลักษณะนิสัยใจคออย่างไรในพื้นของใจเป็นคนอย่างไรก็แสดงออกมาทางคำพูดคำจากิริยาท่าทางการกินการอยู่กิริยามารยาทอย่างนั้น ฉะนั้นการที่รู้จักแต่ไม่รู้ใจรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน ก็เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากัน ต้องดูนิสัยใจคอกันไป แต่บางครั้ง เราก็เห็นได้ว่า ความผิดพลาดก็มักจะเกิดกันในช่วงตอนที่กำลังดูนิสัยใจคอกันนี้เอง ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยแต่สุดท้ายก็พลาดจนได้ หลวมตัวให้เขายืมเงินไปเยอะ หลวมตัวให้เขากู้ไปโดยไม่คิดดอกด้วยซ้ำ หลวมตัว ในการที่เอาใจ เข้าไปอยู่ในความเป็นเพื่อนของเขาถึงขนาดกับให้เรียกพ่อแม่เรา นะว่าเป็น ญาติผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่ เราทุกคนล้วนกำลังศึกษานิสัย แต่สุดท้ายบางคนเราก็ได้ญาติที่แท้จริง ถึงจะไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขา แต่สุดท้ายเราก็รู้นิสัยใจคอ ว่าเขาก็รักพ่อแม่ของเราจริง จนสุดท้ายเหมือนกับรู้สึกว่า ได้มาเจอพี่น้องท้องเดียวกันที่พลัดพรากมาเนิ่นนาน บางทีเราก็ได้คนดีจริงเข้ามาในชีวิตแต่บางทีก็อาจจะไม่ได้คนดีจริงมาในชีวิต ดังนั้นการที่จะต้องทำใจ นะรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน ก็คือจะต้อง ใช้ชีวิตศึกษานิสัยดูจิตดูใจ นะร่วมกันไปด้วยการที่เราก็ให้หัวใจเต็มร้อย ให้หัวใจเต็มที่เต็มกำลังของเราที่เราจะให้ได้ แม้จะรู้จักกันมานานอาจจะไม่รู้จักสันดานที่แท้จริง ในประโยคนี้กำลังบอกเพื่อที่จะให้เรา ได้ เวลาคบกับใครรู้จักใคร ก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างชนิดที่อาจจะต้องทุ่มเทจิตใจเพื่อศึกษานิสัยแต่ก็อาจจะไม่ได้ดังใจเพราะเราก็ไม่ได้รู้นิสัยที่ลึกซึ้งของเขาเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราทุกท่านในแต่ละวัน ได้เจออุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิตนี้ ก็ขอให้พยายาม ได้เห็น ความจริงอย่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้น นั่นก็คือสัจจะความจริงของความไม่เที่ยงไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย ฟังคุณโยมท่านหนึ่งได้พูดไว้ดี เขาบอกว่าการฝึกจิตนี้ การฝึกจิตนี้เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเราฝึกจิตจนกระทั่งจิตเกิดความฉลาดแล้ว จิตจะไม่ ไปใช้วิธีการเดิม จากเดิมที่เคยเสียใจ กับสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่เมื่อเราได้ฝึกใจได้เห็นสัจธรรมให้ชัดเจนว่าทุกสิ่งล้วนแต่ไม่เที่ยง โยมลองจำใจความนี้ให้ดีว่า เมื่อจิตเคยเสียใจ เสียใจว่า สิ่งนี้กำลังหายไปสิ่งนี้กำลังพลัดพรากจากเราไป เมื่อเราพลัดพรากจากสิ่งนั้นแล้วเสียใจ เมื่อเสียใจแล้ว ก็เสียใจซ้ำๆเพราะ ไม่เคยได้ฝึกตนให้เห็นสัจธรรมความจริง แต่เมื่อได้ฝึกตนเจริญสติ เจริญสติให้เห็นไตรลักษณ์ในทุกอย่าง นะว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเที่ยงแท้มั่นคงจีรังยั่งยืนสักอย่างเดียว เมื่อไม่มีสิ่งใดมั่นคงจีรังยั่งยืนจิตก็ค่อยๆซึมซับ อย่างเช่นเวลาพอพระจะฉันภัตตาหาร พระก็จะพิจารณายะถาปัจจยังปวัตตมานัง ธาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน สิ่งนี้ไม่ใช่ของน่าเกลียดมาแต่เดิม แต่ครั้นมาถูกเข้ากับร่างกายที่เน่าเปื่อยสกปรกอยู่เป็นนิดนี้แล้วย่อมกลายเป็นของสกปรกไปด้วยกัน นะเมื่อพิจารณาอย่างนี้ จิตก็จะค่อยๆซึมซับอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดแต่เหมือนกับการใช้กระดาษทราย ในการค่อยๆขัดสนิม เมื่อขัดไปมากๆเข้า ก็ทำให้สนิมนั้นค่อยๆล่อนออกไป ค่อยๆบางลงไป เช่นเดียวกัน เมื่อเราฝึกจิตของเราให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยง สามีที่ตายจากไปเพื่อนที่หักหลังเราไปรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดานแม้จะรู้จักกันมานานแต่ทำไมฉันไม่รู้สันดานของแกที่แท้จริง พอรู้อย่างนี้พอเห็นพอเคยเสียใจกับเรื่องนี้ ก็เหมือนกับนักเรียนที่มีวิธีคิดเดิม มีวิธีคิดเดิมๆก็คือ เมื่อเรา เสียใจ เราถูกหักหลังในความรัก นะเราก็จะเสียใจตีโพยตีพายโวยวายแล้วก็ยังยึดมั่นต่อไปว่าทุกคน ที่เรารักเขาจะต้องรักเรา แต่ถ้าเป็นการศึกษาที่สูงขึ้นเรียนสูงขึ้นจิตสูงขึ้นพัฒนาขึ้น จิตก็จะไม่ จิตก็จะไม่ไปใช้วิธีเดิมเพราะจิตฉลาดขึ้น ไม่ใช่เกิดจากการ ไม่ใช่เกิดจากการที่ ไป พิจารณา ด้วยปัญญาจากการคิด แต่เป็นการรู้เห็นตามความเป็นจริง ด้วยความฉลาดของจิตที่มันเป็นอัตโนมัติเกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากการฝึก เหมือนกับที่โยมเขายกตัวอย่างไว้ว่า เมื่อเราเอาสิบห้า สิบห้ามาบวกกันสิบห้าครั้ง ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนวิธีการคูณ เขาก็จะมานั่งบวกสิบห้า แล้วก็บวกสิบห้าบวกสิบห้าบวกจนครบสิบห้าครั้ง เมื่อเขายังไม่ฉลาดด้วยการคูณเขาก็จะบวกสิบห้าจนครบสิบห้าครั้งจึงได้คำตอบ แต่เมื่อเราเรียนหนังสือ ได้ไปเรียนวิชาการคูณ ด้วยการเรียนที่สูงขึ้น หลังจากวันนั้นมา เราก็มีวิธีการที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้นก็คือการเอาสิบห้ามาคูณสิบห้า ก็จึงได้คำตอบที่เร็วกว่า แล้วก็จะไม่ไปใช้วิธีเดิมอีก เช่นเดียวกัน เมื่อจิตนี้ ไม่เคยได้ฝึกไว้การที่เสียของรักก็ตามที การที่ถูกหักหลังก็ตามที รู้จักไม่แต่ไม่รู้ใจรู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดานแม้จะรู้จักกันมานานแต่ก็ไม่รู้สันดานที่แท้จริง ก็ทำให้ นะก็ทำให้เรานะ ได้เห็น ได้เห็นว่า สิ่งนี้ นะเรากำลัง เสียใจอยู่กับเรื่องนั้นแต่พอได้เห็นสัจจะความจริงว่าไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้น่ายึดมั่นถือมั่นสักอย่างเมื่อฝึกมากเข้าบ่อยเข้าเจริญสติจนเห็นชัดมากเข้ามากเข้าจิตก็จะเริ่มฉลาดขึ้นการศึกษาของจิตสูงขึ้น เมื่อการศึกษาจิตสูงขึ้นจิตก็จะไม่ไปใช้วิธีเดิมคือเมื่อเสียของรักแล้วก็จะต้องเสียใจตีโพยตีพาย ล่ำไรรำพัน อันนี้ เป็นการอุปมายกตัวอย่างให้เห็นค่อนข้างชัดว่าการฝึกไว้ดีแล้ว การฝึกจิตดีแล้วจะทำให้จิตค่อยๆฉลาดขึ้นและมันจะเป็นไปโดยธรรมชาติ นะเรามีหน้าที่เป็นเพียงผู้ดู วันนี้เราทำหน้าที่เพียงแค่เป็นผู้ดู ดูให้เห็นสัจจะความจริงว่ามีสิ่งใดที่ควรยึดมั่นได้บ้าง แต่พอพิจารณาจนเห็นชัดเจนในทุกๆวันพิจารณาด้วยกิจวัตรในแต่ละวัน นะขึ้นรถไป นะรถวิ่งตัดหน้าหมาแมววิ่งตัดหน้าไม่ได้ดังใจก็พิจารณาว่ามีสิ่งใดบ้างล่ะที่ได้ดังใจ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรว่าเป็นได้ดังใจทุกประการ เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้า การที่เราเคยเอาสิบห้าบวกสิบห้า มันก็จะมีวิธีการที่เปลี่ยน เปลี่ยนไปด้วยการทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์เร็วกว่าเดิม การคูณก็จะเกิดขึ้น ดังนี้ ถ้าหากว่า วันนี้เราทุกท่าน ได้ไปเจอ นะเรื่องราวหลากหลายมากมาย จนเรารู้สึกว่าชีวิต เหมือนกับจะขาดทุน อย่าให้ขาดทุนชีวิตเลย ขอให้เอาเรื่องราววันนี้ทั้งหมด หลังจากฟังจบแล้ว ขอให้เอามาพิจารณา นั่งสมาธิก่อนที่จะหลับนอน ให้เอาเรื่องที่เรารู้สึกว่าขาดทุนมาสร้างกำไร ด้วยการเห็นสัจจะความจริงว่าเราคบคนบางคน และ ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างแม้แต่เราเองก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในสายตาเขาและเขาก็อาจจะมองเราเป็นคนที่ไม่ดีจริงๆก็ไม่มีสิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย เราก็สักแต่ได้ว่าทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เต็มกำลังไปก็เท่านั้นส่วนเขาจะเห็นประโยชน์หรือไม่เห็น น่าจะได้ดังใจกันหรือไม่ อันนี้ก็สุดจะ คาดเดาเพราะกำลังของเราก็มีเท่านี้เท่าที่เราทำได้ ฉะนั้นก็ขอให้ก่อนที่จะได้หลับนอน ขอให้เอาไปพิจารณาว่าวันนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ามาจนถึงเวลานี้สองทุ่มเศษๆวันนี้มีอะไรที่คิดว่าขาดทุน เราจะไม่ยอมขาดทุนกับสิ่งเหล่านั้นเด็ดขาดนะโยม เราจะเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาให้ได้ในทุกๆขณะจิต จิตก็จะค่อยๆเอนไปสู่ความฉลาด จิตจะฉลาดขึ้นเขาจะฉลาดด้วยการฝึก และสุดท้ายเขาจะรู้ของเขาเอง และเขาจะตัดภาพเดิมๆที่เคยแก้ปัญหาด้วยการที่จะต้องใช้ความเสียใจใช้น้ำตาใช้การคิดซ้ำคิดวนจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า คิดวนไม่รู้จักจบจากสิ้น ก็เกิดจากการที่ไม่ได้ฝึกจิตนั่นเองแต่เมื่อฝึกจิตให้เห็นไตรลักษณ์จิตก็จะฉลาดขึ้นปล่อยวางเร็วขึ้น และ การคูณก็จะมาแทนที่การบวกสิบห้าครั้งทันที วันนี้ก็จึงขอให้ทุกท่านได้ ตั้งใจสวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสักเล็กน้อย และจะได้ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุนะวันนี้ก็ ใช้เวลาจนหมดแล้ว โยมมีอะไรสงสัยอย่างไรก็ลองพิมพ์ไว้บ้างก็ดีนะโยม นะบางคนเขาบอกว่าที่เงียบ ไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะ เขาเขาเขาเขียนไว้แค่นี้อาตมาก็มาต่อไปว่า นะที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะรู้สึกว่ามันจะไปกันใหญ่ เงียบไว้จะปลอดภัยกว่าเยอะ อ่ะจริงไหมโยม ที่เงียบไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะรู้สึกว่ามันจะไปกันใหญ่ ถ้า อะไร ที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไรแต่เพราะรู้สึกว่ามันจะไปกันใหญ่ งั้นเงียบไว้ ยังไงก็ปลอดภัยกว่าเยอะ จริงๆนะโยมการที่บางอย่างไม่เงียบ นะมันก็ไม่ได้ปลอดภัยกับชีวิต ไม่เงียบบางทีมันก็ไปกันใหญ่เถียงกันมาก็เถียงกันไปด่ากันมาก็ด่ากันไป นะมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักที งั้นบางทีก็ต้องเลือกที่จะเงียบเพื่อที่จะไม่ให้มันไปกันใหญ่จริงๆนะโยม วันนี้ก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้ นะเมื่อตอนเย็นนี้ก็เทศสอนนาคนะบอกกับพ่อนาคไปหลายๆอย่าง นะก็น้ำตากระยิมกระยำกันไป จริงเราก็ไม่ได้อยากให้ใครร้องไห้เฉพาะวันที่สอนนาค แต่อยากให้เก็บเป็นความทรงจำที่ดีๆแล้วก็ไปประพฤติดีต่อกันล้างใจกันอะไรที่เคยล่วงเกินไม่ดีกับพ่อกับแม่ไปบ้าง ก็ให้กลับมาประพฤติดีปฏิบัติงามกันต่อไป เพื่อจะได้ชีวิตที่สวยงามคืนกลับมา วันนี้ขอยุติเพียงเท่านี้อายุวันโนสุขังพลังทุกทุกท่านเทอญ